ครับการจัดงานในครั้งนี้ก็ เป็นงานหนึ่งของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดสระบุรีโดยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านบัญชาชวลินนะครับก็อยากให้ทุกอำเภอทุกชุมชนมีกิจกรรมในการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมอะไรที่เป็นของ วัฒนธรรมพื้นถิ่นของตัวเองนะครับ ก็อยากให้มีการจัดกันทุกอำเภอนะครับทุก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 เดือนด้วยครับ
อยากให้ยกตัวอย่างว่างานเนี่ยจะได้ ผู้ที่มาชมหรือมาเที่ยวจะได้พบกับอะไร
อย่างนี้ครับตลาดอย่างนี้เนี่ยที่ผมอยากเห็นก็คือเราจะได้เห็นตลาดที่มีชีวิต ตลาดที่ชีวิตมีชีวิตไม่ได้หมายถึงว่ามีคนซื้อมีคนขายแต่หมายถึงว่าถ้าท่านมาเนี่ยท่านมาเยี่ยมชมท่านได้เดินมาท่านได้เห็นสินค้าพื้นเมืองที่เป็นสินค้าพื้นเมืองที่คน คนเสาให้คนสระบุรีทำกับมือเองจริงๆนะครับมันอาจจะไม่ได้รสชาติได้ ได้สวยหรูหรูหราอะไรมากมายนักแต่เป็นเป็นขนมเป็นอาหารที่ท่านหาที่อื่นไม่ได้นะครับแล้วก็เราคง เอ่อคงที่อย่างอยากตั้งแต่ต้นที่ว่าอยากให้ตลาดมีชีวิตคือนักท่องเที่ยวมา ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็มีกิจกรรมให้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการลองฝึกทำอาหารแล้วฝึกทำของชำร่วยของอะไรต่างๆนะครับอยากให้เขาเหมือนกับมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในตลาดเนี่ยว่าได้ได้มีก็เรียกว่าตลาดมีชีวิตจริงๆไม่ได้เดินผ่านไปผ่านมาเฉยๆนะครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ค่ะว่า มีวันไหนช่วงเวลาถึงเวลาไหน
ครับก็ ในฐานะ ในฐานะ สระบุรีนะครับก็อยากเชิญชวนคนทุกภาคส่วนเลย ที่จริงๆที่ผมบอกตรงๆที่ผมอยากเชิญชวนจริงๆคือต้องต้องเรียนตามตรงนะครับอยากเชิญชวนคนสระบุรี อยากเชิญชวนคนสระบุรีก่อนก่อนอื่นเลยไม่ว่าจะเป็นอำเภออื่นทั้งอีกทั้งสิบสามอำเภออยากรู้ว่าที่นี่มีตลาด ตลาด น้ำต้าน้ำต้นตาลนะครับมันอาจจะที่ เราอาจจะยังไม่รู้กันจริงๆว่าในพื้นที่ของเราเองเนี่ยมีตลาด จะเรียกได้ว่าเชิง เชิงสังคม ตลาดเชิงวัฒนธรรมที่ยังมีซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะครับก่อนอื่นเลยอยากให้คนสระบุรีเนี่ยมาเที่ยวชมเยี่ยมเยี่ยมชมก่อนแล้วก็อยากฝากถึงคนทุกๆจังหวัดของประเทศไทยนะครับถ้ามีโอกาสลองมาดูครับตลาดต้นตาลเสาให้ สระบุรีมีเรามีเปิดตั้งทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ตั้งแต่เช้ามาเดินเยี่ยมชมได้ท่านจะได้รับ ถึงบรรยากาศของความเป็นพื้นถิ่นของสระบุรีของเป็นต้นตาลของวัฒนธรรมไทยยวนนะครับท่านมีสามารถซื้ออาหารแล้วก็ไปนั่งรับประทานอาหารริมแม่น้ำป่าสักได้ ชื่นชมบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ ความเป็นไทยๆอย่างที่ผมว่าความเป็นคนไทย ความเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดีน้ำจิตไมใจน้ำจิตไมตรีที่ดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะครับ ขอเชิญชวนทุกทุกคนเลยครับมาเยี่ยมชมตลาดนี้ครับขอบคุณครับ ครับ